เดิมเลยได้ทเลยมาเลยพูดไรหิาเยอาก่าักอย่ากว้าจ้ผลรับโล้งมาเลยพี่น้องมาเลยเก็บให้ปวดหโอ้ยคุเต็งมุนมาแล้วเต่งเต่งมาพีับน่อเ้เก็บพว มาเด้อพ no. no. ี่น้องเด้อม like ึงเนี ja ่นี่จีบปวกนิวเอ้ยมาเด้อนิวนิวจีบปวกเด้อนิวเนี่ยเอาท่องนะเอาท่องนี่ตายเลยนิวไ่ดีไมิตวดดีแค่ไหนนี่การตากางดงอีู่วะของแท้ของแท้เห็นว่านี่เมื่อเน้นเอาแล้วว้าเจ้ากูก็บแม่ช่องนิววัดนี่ จิ้มนะเดิกได้รู้จะจิ้มจ่อดูดดิดดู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 ดดาดดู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 ดู้ดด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 ูดู้เดูดดูดดหดดูดดูดดนดดูดดดดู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 ดอูดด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 นดดูเห็นดหดดูดดูดดูดดนูมดเนดูนูด như huấn phải không gian và thứ thơ sáp mà này huấn nói gì cô thứ cũng lấy sốt lấy sốt đau, <laughs> บเฮัก <uh ู้เบิงเนื้อเนี่เียิมงานเียวกันนี่มาห้องต่อห้งแตนี่เน้อะแดนพ่ากันนะจะน่อยต่อท่องต่อวัดต่ตัวเลยมันดอกมันมีเนื้อกัดมีนท้เนื้ีบคูุดใส่เหน่เดียวเนี่ยท่องใส่กนอูีแเเดียวนี่ยเฮ้ยก็เป็นกูว่เห็นว่านนี่นี่กูว่าลอยได้ว่าหนี่มันผลมาท่อง ตอนแรกเรียนกูซื้อมีมากนะพีปวาขี้วะปาขี้นั่นแหะพี่น้องแกปวมึเี่ยนิงนมึงพุดนี่ดึงได้คืออันนั้นมึงกกงโอู้พุดเงียเห้ยน้ำน่ะห่างไปดึงทกน้อยเดียวนึงนี่จะหายนะเดดเหยบเขานี่ยูไกไมนกันเมริดอีกออเจก็พิดมาตีนหยบไมู่ย <laughs> còn tì nó nhòn nhòn vẫn mưa ăn mưa nó bật sổ nữa một cú cho tiền để ông chú nữa nè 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 con này cú này <laughs> ừ. tính tính gì con <laughs> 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 này cái con này thôi à, thế th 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 này ôi đi <laughs> <Nhiều cười> tài gì đó tin háo rồi đi กินได้เ้ยตากินมนีุ้ดน้องุดนะเอ้ยดอก้ฮักจะได้เด้่อน้ำฮอหเนี่ยาคากันเนอโคมข้ไปนะพุธบอลเหยียบนะลูกบอนนี่บุ้มขี่ปลอดภัยกินได้ม่แต่ขี่โซนเดียว จิ้มจุ๊บเจเน่ดอกมันหือ่าดนดิมัแนี้ก็จิดทางทางนี่ดอกนี่ทางนี่ไหนี่เออมุนเน่มุนเเอาเอาอดึงขึ้นด้อปืนฮปืนฮานนี้รับทพี่น้องเคยเห็นตัวฮิดผัวง่ามเพือทอห้องดังในตัวเจ้าก็ออกฮ็ดผัวี ปลกปาขีว่าหนีกูมารอแดนตอนแดงกูถือมีถือมากูเผาไปหอบมีเฉมี่ยเยอ่เห็นผลขึ้นนีนะ่างรอก็ไม่ถห้าหมื่นมันฝนตกห่เนาะฝนตกตรงแห้งเปื่อยพูดจะถูในถังเปื่อยรูปในถังอย่ามเทปมันข่มคุณนี่หายม่จะหายมันนั้นเห็ดนี้หรอกกข ยุ่งแล้วหร้อไงนะตาบดีน้องทำับเืาจับเนี่ลองเงี้ยเอาหนิแม่นี่พุดหน่นี่องีคไปเจ้ารอดลริงไหมเอดเหาอเอ้เอาไอ้จริงแต่อย่างัดเนี่ยจัดงัดรูเดียเต่าแล้วอยากดูท่านยืเดียบ่ึ้นยืดหนุ่มหัวตัวหั

โอยมนมันเดว้ปวดงั้นบอกีตาไปซึงอมเอาเป็นไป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 กูไปบนี้ลดอกงามนี้เยเ้ดอกงามบอกดูบอย่น้ยคุยควงไรกูเดี๋ยวงงามผูเมียนด้วยคุยควงน่นว่าพาะอยท่นุงจอยคุณว่าเอาไปเอามันอยู่วด้เอาให้ปวดคุณ่เาไปเอามัน ไปนั่งกันกระยาดกันอีกอยู่ว่อนฮ่าเบิ้แล้วเบิดแล้ววันนี้จับผุดจับเอาัวน ไม่เลวะเช่าเฮ้ไปเช่ไปพ่วงพาบ้านแห่งท้องเอาไปเมียนก่อนบ้านะไปเมียนเดีวไปปะเบิ่งทั้งนี่นะเอาคูเอาคูนวยไหมมะคคูฟูนหองะเฮ้ยเมื่อเคลียกีเบงแถวนี่โ้ยเดี๋ยวบินบ้ง โอ้ยีโอ oh. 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 uh. oh. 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 okay. uh ้เส oh. ียงเคลีย์ม okay. oh. uh ูลก็เด้้ยเอาเสียงชื่อไหมหันชักหรือฮะพุทธเสียมชื่อนะโอ้ยเอมีเคียเคีย์เคียอุ้ยมอกงมามหนะโหยังมีเสียงอันนี้อันี้ยหักยอกโอ้ยเอดี๋ยวจุ่มเคียบ้างหรือว่าแถวท้้งล่างหน่แถวคนท้้งล่างน่า เจยเจพุทกูว่าอยู่ว่จะเข้าไปอวีนงประมาณน่ฮะเคลียขึ้นแนวบอลบอลบอลเบอาน่ะพุทธอาแต่ดอกคนนี้ชื่อเด้อเคลียขึ้นเคลียขึ้น A miền tuyệt vời. Qua quá, hay quá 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 bò quá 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 đi quá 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 da quá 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 cái khởi kia đấy hết buộc tóp Buộc tóp này mọi kia nè kuo hô tinh gần môn bơi môn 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 môn

papa nha nha ở đi, cứ này nào má má chỉ thích má à